พวกเรานักเรียนนายสิบ
เรียนเชิญพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆนักเรียนนายสิบทหารบกทุกท่าน ด้วยสายสัมพันธ์และความผูกพัน อันแน่นแฟ้นระหว่างนักเรียนนายสิบทหารบกได้ดำเนินมายาวนานเป็นเสมือนครอบครัวเดียวกันที่เต็มไปด้วยความรักความสามัคคี และมิตรภาพที่ไม่เคยจางหายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คณะกรรมการจัดงานมีมติให้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์นักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น เพื่อเป็นเวทีแห่งการพบปะพูดคุยร่วมรำลึกถึงความทรงจำอันงดงามและสานต่อสายสัมพันธ์ที่มั่นคงระหว่างพี่เพื่อนและน้องทุกคนน้องงาน จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามบินศูนย์การทหารราบ ค่ายธนรัตน์ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ค่าใช้จ่ายในการร่วมงานโต๊ะจีนโต๊ะละ สามพัน บาท นั่งได้สิบคนโปรดแจ้งรายชื่อผู้เข้าร่วมงานที่ฝ่ายทะเบียนและที่พักติดต่อพันเอกสุทธิพงษ์เกษมสิทธิ์โทร ศูนย์ แปด แปด ถึง สี่ ห้า เจ็ด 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 สาม สี่ และโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่ เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า สาม แปด แปด สี่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำขอเชิญสั่งจองเสื้อร่วมงานได้ที่จ่าสิบเอกธรรมกิจนรสิทธิ์โทร ศูนย์ แปด เก้า ถึง แปด เก้า หก หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เสื้อคอกลมราคา สองร้อยหกสิบ บาท เสื้อคอปกราคา สามร้อยสี่สิบ บาท กรุณาสั่งจองภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมก่อนงานเลี้ยงการแข่งขันกอล์ฟณสนามกอล์ฟสวนสนประดิพัทธ์ ประสานงาน พันเอกเฉลยศักดิ์จันไทย โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ การแข่งขันฟุตบอล สิบเอ็ด คน ณ สนามฟุตบอลโรงเรียนนายสิบทหารบกผู้ประสานงาน พันโทสุรชาติทิ้งธรรมโทร ศูนย์ แปด หก ถึง หนึ่ง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ โดยมีพลตรีด็อกเตอร์สมานจันเสียน เป็นประธานจัดงานโทร ศูนย์ เก้า สาม ถึง ห้า แปด สอง หก สอง หนึ่ง สี่ คณะกรรมการจัดงานใคร่ขอเรียนเชิญพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆนักเรียนนายสิบทหารบกทุกท่านมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ในครั้งนี้ด้วยความพร้อมเพรียงเพื่อให้บรรยากาศของงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นมิตรภาพและความสุขสมบูรณ์ตามเจตนารมณ์แห่งการรวมใจของพวกเราทุกคน รวมพลังรวมใจสานสายสัมพันธ์นักเรียนนายสิบ
ทั่วแดนไทย เหมือนสายใยพวกเราผูกพัน